ครับตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าช่องแคบหรือว่าเขาเรียกภาษาอะไรเขาเรียกอัสซิกนะครับ ก็อันนี้เป็นช่องแคบช่องเดียวที่จะ เข้าไปในเมืองได้นะครับ และนี่ในนี้ก็ ประมาณ1 กิโลไปถึง ประตูที่1หรือว่าเราเรียกภาษาไทยว่าประตูที่1หรือของเขาเขาเรียกว่าอัลคาซนะนะครับ ในความเชื่อของชาวอัมบาสสมัยก่อนคือน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพราะว่าน้ำอ่ะในแถบสมุทร อาหรับเนี่ยเป็นน้ำเป็นสิ่งที่หายาก ทีนี้เขาก็คิดว่าวิธีการ กักตุนน้ำหรือว่า หาน้ำนี่จะหาได้ที่ไหนนะครับ เขาก็คิด โดยการทำร่อง ฝนตก
ฝนตกก็มาตามร่อง
คือฤดู หิมะฤดูฝน
เหมือนรางน้ำ
ก็ไหลเข้าเมืองเลยใช่ไหม
ครับ ก็ ที่หินมันก็จะไหลมาทางนี้
อ๋อแล้วมันย้อยลงมาข้างล่าง
มันย้อนมานะครับมันก็จะย้อนไหลไปเรื่อย
ไหลลงมาเรื่อยๆ แล้วทำ
แล้วจะมีที่เก็บ
เป็นตัวสไลด์ให้มันลงร่องไว้
ครับ ไปถึงนู่นเลยไปถึงเมืองเลยนะครับ
จากนี่เลยฮะ
จากนี้เป็นถึงเมืองแล้วก็มันจะมีที่เก็บคล้ายเขื่อนแล้วก็
อ๋อ
โดยปรัชญาของเขาก็คือมันจะมีที่ปลูกต้นข้าวต้นอะไรด้วย
อ่าฮะ
น้ำเนี่ยจะไปเข้าไปถึง
อืม
มันมีอีกหลาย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 รูปแบบในการเก็บน้ำ
อ่า
ครับว่าเขาเป็นอาชีพ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ นครสีชมพูก็คือ Petra นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่หน้า อัลคาซาดะ นะครับถือว่าเป็นที่ที่สวยที่สุดแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดที่ในเขตของ Petra นี่นะครับ Petra เกิดขึ้นก่อนคริสต์ศักราช 400 ปีแล้วก็หลังจากนั้น ก็อยู่มาอีก100 ปีนะครับ รวมทั้งหมด การปกครอง Petra นี่ ยาวนานโดยอัลอัมบากนะครับเป็นชาวเบดูอีนอาหรับที่ย้ายมาจากคาบสมุทรอาหรับนะครับแล้วก็ปกครองที่นี่ไปถึงทางใต้ของซีเรียแล้วก็ ไปทางทิศตะวันตกของ ปาเลสไตน์หรือว่าอิสราเอลปัจจุบันนะครับแล้วก็ทางใต้สุดก็คือ กัมซีซาอุทางเหนือของซาอุนะครับคือถูกปกครองโดยอัลอัมบาตทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นก็ถูก ชาวโรมัน มายึด แล้วก็ปกครองที่นี่ช่วงระยะหนึ่ง แล้วหลังจากชาวโรมันก็ถูกชาวไบแซนไทน์มาปกครอง นะครับหลังจากชาวไบแซนไทน์ก็ อิสลามมาปกครองที่หนึ่งในสมัยของท่านอุมัร รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ เมือง Petra นี้เป็นเมืองประวัติศาสตร์หลาย ต่อหลายการปกครอง แล้วก็ มันเกี่ยวโยงกับทุกศาสนาด้วยนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่เรา ไม่ใช่แค่เรียนรู้ในด้านของ สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่มันเป็น อยู่หลังสถานที่ท่องเที่ยวมันเป็นประวัติศาสตร์แม้ทางศาสนาและทางเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นจุดค้าขายที่โด่งดังที่สุดแล้วมีเงินหมุนเวียนมากที่สุดโดยเฉพาะ มีคาราวานจากทางคาบสมุทรอาหรับเขาเรียกว่าคาราวานอูฐที่เราผ่านมาทางช่องเมื่อกี้ก็คือมีคาราวานอูฐขายสินค้าและเป็นถือว่าเป็น ทางสายไหมอีกหนึ่งทางที่นี่นะครับ ถึงจุดที่ สวยที่สุดนะครับที่นี่คนไทยรู้จักกันในนามว่าประตูที่หนึ่งนะครับแต่ชื่อภาษาเราว่าอัลคาซินะ คาซินะแปลว่าที่เก็บทรัพย์สมบัติ คนสมัยก่อนเชื่อว่า ทรัพย์สมบัติมันอยู่ที่นี่เยอะ นะครับแต่ที่จริงแล้วมันส่วนหนึ่งก็คือเป็นหลุมฝังศพของ กษัตริย์เพราะว่าทางใต้พบหลุมฝังศพ อันนี้มันจะเป็นสองชั้นนะครับชั้นที่เราเห็นก็คือชั้นที่สองนะเพราะมันจะมีชั้นข้างใต้เนี่ย โดนดินกลบเอาไว้นะฮะ ในสมัยของอัมบาสเนี่ย คือใช้ ประชาธิปไตยในการปกครอง โดยกษัตริย์ก็ถือว่า กษัตริย์นี่ก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกันจะมีสภาที่ประชุมนั่นก็คือเนี่ย เวลาจะประชุมเขาก็จะเข้า นะครับอันนี้ รูปแบบนี้ก็จะเหมือนกับของ ทางเหนือของซาอุ ที่ว่าเรียกว่ามันดาอินซอและ นะครับก็จะมีที่ประชุมใหญ่แบบนี้เหมือนกัน อันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือสุสานทหารนะครับส่วน หินนี่คือหินลายธรรมชาติไม่ต้องทาสี ในด้านศาสนาเราก็สามารถเรียนรู้ได้ว่าที่นี่ถูกปกครองหลายศาสนาจะดูหลักฐานจาก สิ่งที่เกิดขึ้นทางเพดาน นะครับในสมัยของ อัลอัมบาสก็จะ บูชาเจเวตนะครับในสมัยของโรมันก็จะเป็นศาสนาคริสต์มาปกครองไบแซนไทน์ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการปกครองหรือว่าแกรูปแบบศาสนาเป็นอย่างอื่นแล้วก็ในสมัยของอิสลามก็จะมีรูปแบบการอย่างอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราจะเห็นได้ว่า ทุกอย่างเนี่ย ถึงจะเปลี่ยนศาสนาหรือว่าถึงจะเปลี่ยนการปกครองต่างๆเนี่ย มันก็ยังจะมีมันจะยังรักษาสิ่งที่ถือว่าเป็นมรดกต่างๆยังได้ไม่ถูกทำลายไม่ถูกอะไรอันนั้นนะครับคือข้อดีของ Petra หนึ่งในนั้นนะครับ ชั้นหินเนี่ยในสมัยอัมบาสนะครับสมัยตั้งแต่เริ่มแรกนะครับส่วนของโรมันเพิ่มเติมที่ไหนเพิ่มเติมข้างหน้าซึ่งเราน่าจะไปไม่ถึงเป็นฟอก โบสถ์คริสต์มันจะมีอยู่ข้างหน้าแล้วก็มันจะมีคัสลบินหมายถึงว่าที่บูชาของลูกของฟาโรห์จากอียิปต์เขาเรียกว่าที่นั่นเป็นบูชาฟาโรห์อียิปต์
มียุคอียิปต์
ยุคอัมบาเหมือนกัน
ตามประวัติศาสตร์นะครับเราจะมีชนเผ่าเบดูอินนะฮะ นั่นนะครับจะขี่ลาแต่ข้างล่างใกล้ผมไม่เป็นเบดูอ้วน
เบดูโอ
เหนื่อยชิบหาย สภาพครับ ขาสั่นงิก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 
ถึงพวกเขา ที่แกะสลักลูกนี้นะครับในที่นี้ก็มี ข้างใต้ถือเป็นสุสานนะครับสุสานธรรมดาข้างใต้มาดูทางเข้าเมื่อกี้ ส่วนอันนี้เป็นศาลนะครับศาลซึ่งศาลสูงสุดอยู่ข้างบน ส่วนนี้เป็น แค่ว่าเป็นคุกนะครับเพิ่งบูรณะใหม่ แต่ว่าเขาจำลองว่าคุกถ้าเราไปดูข้างในก็จะมีเป็นช่อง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 สมัยก่อนน่าจะมีเหล็กกั้นเอาไว้ว่าไม่ให้ออก นะครับอันนี้เป็นคุกสมัยก่อนทำผิดเขาคุกข้างใต้นะครับ ส่วนก่อนหน้านี้มันจะมีซึ่งเราไม่เห็นนะครับพอเราเดินไปนะมันจะมี เป็นวัดของคริสเตียนในสมัยโรมันสร้าง อลังการมากเหมือนกันแต่ว่าเราน่าจะไม่ไป ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าอาการตัวนี้เป็นที่ใส่กันบนหัวของ ชาวอาหรับทั่วไปโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียนะครับเดิมทีเนี่ยอาการเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องแต่งกายของคนนะครับแต่ว่ามันเป็นเครื่องหมายถึงว่าเชือกเวลาอูฐนั่งนะครับเขาไว้ผูกอูฐนี่เวลานั่งปุ๊บขามันก็จะไปยืดแบบนี้แล้วก็เขาจะใส่อาการนี้เพื่อไม่ให้อูฐหนีเพราะว่าอูฐเป็น
อืม
อ๋อ
สัตว์ที่
ล็อกเข่าไว้
ล็อกเข่าไว้อูฐนี่เป็นสัตว์ที่ไม่เชื่องที่สุด สามารถหนีได้ตลอดนะครับ
อืม
พอทีนี้พอเวลาเขาเอาออกเขาก็จะตั้งที่ไหนเขาก็จะตั้งบนหัว นะครับทีนี้ก็เป็นแนวคิดว่าเอ้า
อืม
มีผ้าคลุมไว้กันแดดของคนอาหรับนะครับพอกันแดดเสร็จเอ้าเพื่อจะให้มันนั้น ก็ตั้ง
อืม
มันเป็นการแต่งกายของบริเวณสมัยก่อนพวกนี้ก็กลายเป็นวัฒนธรรมไปเลยว่าใส่อาการด้วยใส่นี้
อ่า อ่า
เมื่อก่อนจะไม่ดีเท่านี้แต่ว่าปัจจุบันคือเป็นเครื่องแต่งกายหนึ่งที่เป็นชี้ถึงอาหรับ
อ่า
นะครับพัฒนาการ
มันชุดเท่าไหร่ครับเนี่ยขาย
ทีนี้ถ้ามุมมองของโดยทั่วไปในประเทศ Jordan เนี่ย Petra คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เราควรจะศึกษาแล้วก็ยังมีที่ท่องเที่ยวที่เชิงประวัติศาสตร์และที่ท่องเที่ยวเชิง ธรรมชาติอีกหลายที่ที่น่าสนใจที่ประเทศ Jordan